สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมวันนี้จะมาแนะนำวิธีการป้องกันนิ้วล็อกนะคะ นิ้วล็อกเกิดได้คนที่มีอายุเยอะนะคะแล้วที่เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นก็คือผู้หญิงนะคะเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นได้ก็คือผู้หญิงมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นเยอะกว่าผู้ชายและคนที่มีอาชีพที่เสี่ยงจะมีโอกาสเป็นนิ้วล็อกก็คืออาชีพ พวกทำอาชีพ นวดหรืออาชีพที่เกี่ยวกับใช้มือใช้เล่นคอมพิวเตอร์นะคะเกี่ยวกับคอมทำคอมพิวเตอร์และพ่อครัวแม่ครัวมีโอกาสที่จะเสี่ยงนิ้วล็อกได้นะคะ เรา มีประสบการณ์ที่เจอคนรู้จักประมาณ3คนนะคะ3คนที่เขาไปผ่าตัดนิ้วล็อกแล้วมันไม่หายนะคะแล้วประสบการณ์ที่ใกล้ๆเลยคือแม่แฟนอาศัยอยู่ด้วยนะคะแกอายุ86 ปีแกนิ้วล็อกขนาดเนี้ยนิ้วล็อกอย่างประมาณ5นาทีแกแก้ไม่ได้แกก็เลยขึ้นมาบนบ้านให้นี่ช่วยแก้ให้วิธีที่นี่ใช้แก้นะคะก็เรียนจาก นวดตามนวดเส้นนะคะที่เรียนมาจากกลุ่มหมอเขียวนะคะวิธีใช้นวดก็ไล่นวดไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะคะนวดไปเรื่อยๆจนนวดประมาณ5นาทีแล้วมั้งนิ้วแกดิบขึ้นมาเลยค่ะแล้วเราก็เลยบอกแกบอกว่าเวลาเธอนั่งดูโทรทัศน์ แนะนำแกเวลาเธอนั่งดูโทรทัศน์คือก็หาลูกกลมๆลูกกลมๆนี้ก็คือฟุตบอลกลมๆแบบพลาสติกนะคะวิธีขยำวิธีใช้ก็ขยำมีอยู่2แบบขยำอย่างเงี้ยเวลาเรานั่งดูโทรทัศน์เราก็ขยำขยำขยำเล่นไปขยำเล่นไปมันเป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะและขยำที่2ก็คือเราจะใช้ปลายนิ้วใช้ปลายเนี้ยขยำมันเข้าไปขยำขยำขยำดูโทรทัศน์ก็ขยำไป อันนี้ก็ใช้นะคะเวลาดูโทรทัศน์ก็จะเอาตัวเนี้ยฟุตบอลตัวเนี้ยวางไว้ข้างโซฟาดูโทรทัศน์ก็ขยำไปขยำไปหรือใครไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้ก็มือเปล่าก็ได้ขยำขยำเหมือนที่เขาร้องเพลงจับปูดำขยำปูนานะคะขยำขยำขยำและมีอุปกรณ์หนึ่งที่จะแนะนำนะคะอันนี้มันดีนะคะสำหรับผู้ชาย แฟนนี้เขาทำอาชีพเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะเขาใช้มือจิ้มจิ้มเนาะบางทีเขาก็นิ้วล็อกมั่ง เขาป้องกันไว้แกก็จะใช้ตัวเนี้ยหนีบหนีบหนีบเวลาว่างจากคอมพิวเตอร์จากละสายตามาจากคอมนะคะแกก็ใช้หนีบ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 แล้วแก ใช้หนีบพอแกเสร็จแล้วแกก็วางไว้ข้างโต๊ะ แต่มันพักงานหรือไม่มีอีเมลเข้าแกก็เอามาหนีบต่อนะคะ แล้วทุกอย่างอยู่ที่อาหารการกินด้วยนะคะ อาหารมื้อแรกหลังเราตื่นคืออาหารมื้อแรกที่ร่างกายเราต้องการนะคะ สารอาหารต้องกินให้ครบ5หมู่นะคะ มื้อแรกนะคะ กินสารอาหารให้ครบ5หมู่ และกินไขมันดีให้ถึงด้วยนะคะ ไขมันดีมีเยอะแยะเลยค่ะ ไขมันดีมาจากอะไร ไขมันดีมีมาจากน้ำมันมะกอกก็เป็นไขมันดี หรือน้ำมันมะพร้าว หรือน้ำมันหมูก็เป็นไขมันดี ไขมันดีมันก็มีประโยชน์ตามช่วยตามข้อนะคะ ให้การหยอดยุ่นเขาเรียกนะยืดหยุ่นตามข้อได้ดีนะคะ อาหารนั้นนะคะ ไขมันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำอาหารมื้อนี้หลังที่อาหารที่ทำกินนะคะ ง่ายๆเลยชอบคลิปนี้ขอบคุณนะคะ ที่จะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนสร้างช่องใหม่ Hula Hoop Tik Dance นะคะ โอเค bye bye เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวเราไปกินอาหารกันนะคะ ไปทำ
เรามาทำอาหารกันเลยนะคะ ตั้งกระทะร้อนๆ น้ำมันที่นี่ใช้คือน้ำมันมะกอกนะคะ ใช้พู่กันทาให้ทั่วกระทะ รอให้กระทะร้อนก่อนนะคะ วันนี้มีอะไร มันฝรั่งต้มกับหัวหอมใหญ่ค่ะ นี่เราก็เอาหัวหอมไปตั้งกระทะให้เรียบร้อยแล้วรอเขาร้อนหน่อยนะคะ วันนี้เครื่องปรุงมีพริกไทย กับเกลือชมพู เกลือชมพูก็เกลือขาวให้สารอาหารแตกต่างกันไปนะคะ มันฝรั่งเราหั่นเตรียมไว้แล้วนะคะ แล้ววันนี้เราจะมาโรยหน้าด้วยเคเซ่หรือบ้านเราเรียกแผ่นชีสนะคะ เดี๋ยวรอหัวหอมร้อนสักหน่อยนะคะ สุกแป๊บนึง แล้วเราก็เอามันฝรั่ง ไปผัดกับหัวหอม รอเขาสุกแป๊บนึง แล้วก็ใส่ด้วยพริกไทย เดี๋ยวเราจะตามด้วยเกลือชมพูนะคะ เราไม่ต้องปรุงเยอะนะคะ อร่อย น้ำมันที่ใช้มันดีต่อตามข้อนะ เราก็เลยเกลือชมพูเข้าไปนิดหน่อยเพื่อให้รสชาติอร่อย ไม่ต้องเยอะหรอกนะคะ เอาแค่พอดีอร่อย รอให้มันเริ่มสุกแล้วเหลือง แล้วเดี๋ยวเรามาโรยด้วยแผ่นชีสเห็นไหมคะ แผ่นชีสเราก็โรยไป สีสันจะ เหลืองๆสักหน่อย มันจะยืดยืดสักหน่อย รอแป๊บหนึ่งให้เขาสุกก่อนนะคะ อาหารจานนี้เราจะมีโปรตีนจากไข่ดาว2ใบและงาขาวงาดำโรยงาขาวงาดำเป็นไขมันดีนะคะ แล้วจะตามด้วยบรอกโคลีผัดกับอ่อมแซบเครื่องปรุงมีอะไรมีพริกแล้วก็กระเทียมแล้ว เต้าเจี้ยวเจนะคะ อันนี้เป็นอาหารที่เรามากินป้องกันนิ้วล็อกจากไขมันดีและผักเขียว หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ บ๊ายบาย